กราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมแบงค์นายช่างเล็กครับและสำหรับในวันนี้นะครับผมก็มีเคล็ดไม่ลับสำหรับในการเชื่อมเหล็กบางให้ไม่ทะลุมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ ก่อนอื่นนั้นนะครับผมต้องขอบอกกับเพื่อนๆก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่ช่างเชื่อมมืออาชีพนะครับเป็นคนทำงาน DIY ธรรมดานะครับเป็นมือใหม่หัดเชื่อมเหมือนกันครับเวลาที่เราทำการเชื่อมเหล็กบางนะครับแล้วทะลุเนี่ยสามารถเกิดได้หลายปัจจัยมากครับและหนึ่งในนั้นนะครับก็จะเป็นในส่วนของลวดเชื่อมครับและในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการเลือกใช้ลวดเชื่อมในขนาดต่างๆให้เหมาะกับงานที่เราจะ DIY ครับ ที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่ในตอนนี้นะครับก็จะเป็นลวดเชื่อมของยาวาต้าครับซึ่งจะมีหลายไซส์หลายขนาดนะครับแล้วก็มีสูตรที่แตกต่างกันด้วยครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันไปทีละตัวนะครับสำหรับตัวแรกนะครับก็จะเป็นลวดเชื่อม S13 ครับตัวนี้จะเป็นขนาด 2.6 mm ครับมีความยาวอยู่ที่ 350 mm ครับตัวนี้จะเป็นขนาดที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับและส่วนใหญ่เราก็จะใช้ขนาดนี้กันนะครับ สำหรับในตัวต่อมานะครับก็จะเป็น FT51 นะครับตัวนี้จะเป็นขนาด 2 mm นะครับมีความยาวอยู่ที่ 300 mm ครับตัวนี้จะเป็นขนาด 2.0 mm นะครับซึ่งจะมีขนาดเล็กลงมาอีกนิดนึงครับ และสำหรับตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็น FT51 เหมือนกันนะครับตัวนี้จะมีขนาดอยู่ที่ 1.6 mm ครับและมีความยาวอยู่ที่ 250 mm ครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นลวดเชื่อมที่เล็กที่สุดที่ผมใช้งานอยู่ครับ และสำหรับลวดเชื่อมยาวาต้า S13 ที่มีขนาดอยู่ที่ 2.6 mm ตัวนี้นะครับจริงๆแล้วขนาดนี้นะครับก็จะเป็นขนาดที่เราใช้งานทั่วไปกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับเป็นยาวาต้า S13 ครับซึ่งเป็นสูตรพิเศษที่ทางยาวาต้าพัฒนาขึ้นมานะครับสำหรับในการเชื่อมเหล็กชุบกัลวาไนซ์โดยเฉพาะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะนำไปเชื่อมกับเหล็กธรรมดานะครับเหมือนกับลวดเชื่อมทั่วไปได้ด้วยครับ และสำหรับยาวาต้า FT51 นะครับที่มีขนาด 2 mm ตัวนี้ก็จะเหมาะกับการเชื่อมเหล็กขนาดบางนะครับตัวนี้จะเหมาะมากๆกับเหล็กขนาด 1.2 มิลนะครับหรือว่า 1.5 mm ครับและสำหรับยาวาต้า FT51 อีก1ตัวนะครับที่มีขนาด 1.6 mm ตัวนี้นะครับก็จะเหมาะมากๆกับการเชื่อมเหล็กบางๆนะครับเพราะว่าใช้อุณหภูมิในการหลอมเหลวที่ต่ำมากครับเราสามารถปรับกระแสในการเชื่อมที่ต่ำที่สุดได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทำการสาธิตการเชื่อมชิ้นงานให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับว่าลวดเชื่อมแต่ละขนาดเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับโดยที่ผมจะใช้ชิ้นงานตัวนี้นะครับมีความบางโดยประมาณ 1.2 mm เท่านั้นครับเราจะใช้ลวดเชื่อมแต่ละไซส์แต่ละขนาดนะครับแล้วก็ปรับกระแสนะครับของการเชื่อมที่แตกต่างกันออกไปครับและสำหรับอุปกรณ์อีกหนึ่งชิ้นนะครับที่มือใหม่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็จะเป็นตัวแว่นตาหรือว่าหน้ากากปรับแสงอัตโนมัติแบบนี้นะครับซึ่งตัวนี้นะครับจะทำให้เราสามารถมองเห็นน้ำเหล็กที่ไหลได้นะครับและเราก็สามารถที่จะควบคุมน้ำเหล็กได้ดีขึ้นครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นของยี่ห้อนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองไปหาซื้อมาใช้งานกันดูนะครับตัวนี้นะครับจะช่วยป้องกันสายตาของเราด้วยนะครับ และสำหรับในการสาธิตครั้งแรกนะครับผมจะใช้ลวดเชื่อมขนาด 2.6 mm ตัวนี้นะครับเราจะทำการเชื่อมกับชิ้นงานที่มีความบางขนาด 1.2 mm ครับตัวนี้นะครับผมได้ทำการแต้มติดเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะใช้เทคนิคในการเชื่อมแบบกระดุมนะครับก็คือทำการแต้มนะครับแล้วก็ยกแต้มแล้วก็ยกแบบนี้นะครับแล้วก็จะทำการลากยาวนะครับตรงตำแหน่งนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีก1จุดนะครับผมจะปรับกระแสไฟในการเชื่อมลวดเชื่อมขนาด 2.6 mm ตัวนี้อยู่ที่ 60 แอมป์นะครับ ในส่วนของลวดเชื่อมขนาด 2.6 mm ตัวนี้นะครับในการต่อชนเนี่ยถือว่าทำได้ดีอยู่ครับแต่พอในส่วนของการลากยาวนะครับตัวนี้เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ชัดนะครับว่าจะทะลุตลอดทั้งเส้นเลยครับ และในการสาธิตครั้งที่2นะครับผมจะใช้เป็นลวดเชื่อมขนาด 2 mm นะครับเชื่อมกับชิ้นงานตัวเดิมนะครับมีความบางอยู่ที่ 1.2 mm ครับแล้วก็จะปรับกระแสไฟอยู่ที่ 40 แอมป์นะครับ ในส่วนของลวดเชื่อมขนาด 2 mm นะครับปรับกระแสไฟอยู่ที่ 40 แอมป์ครับเราสามารถทำการเดินยาวได้โดยที่เหล็กไม่ทะลุนะครับแล้วก็ในส่วนของการต่อชนนะครับก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันครับ และสำหรับในการสาธิตครั้งสุดท้ายของเรานะครับก็จะเป็นลวดเชื่อมขนาด 1.6 mm ครับผมจะปรับกระแสไฟในการเชื่อมอยู่ที่ 30-32 แอมป์นะครับ และสำหรับในการเชื่อมด้วยลวดขนาด 1.6 mm นะครับก็ถือว่าทำได้ดีครับเราสามารถที่จะทำการเดินยาวนะครับโดยที่เหล็กไม่ทะลุเหมือนกันครับแล้วก็ทำการต่อชนออกมาได้ดีเหมือนกันครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมจะทำการเคาะสแลกนะครับแล้วก็ขัดด้วยแปรงทองเหลืองนะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูผลงานกันอีกทีที่โต๊ะงานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวเชื่อมชัดๆกันทีละตัวนะครับจะเริ่มจากยาวาต้า S13 นะครับที่มีขนาด 2.6 mm ตัวนี้กันก่อนครับ ในส่วนของการต่อชนนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีครับไม่มีการทะลุนะครับแนวเชื่อมนะครับมีการซึมลึกที่ดีครับแนวด้านข้างนะครับก็มีขนาดกว้างพอสมควรครับแต่ว่าในส่วนของการเดินยาวนะครับที่ไฟ 60 แอมป์เนี่ยทะลุตลอดทั้งเส้นเลยนะครับ และในชิ้นงานที่2นะครับก็จะเป็นของ ยาวาต้า FT51 นะครับขนาดลวดอยู่ที่ 2 mm ครับแนวเชื่อมต่อชนนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเหมือนกันครับมีการซึมลึกที่ดีนะครับแนวเชื่อมเนี่ยก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ใหญ่มากนะครับก็ถือว่าเป็นแนวเชื่อมที่กำลังสวยนะครับแล้วก็ชิ้นงานไม่ทะลุครับส่วนของการเดินยาวนะครับปรับไฟอยู่ที่ 40 แอมป์เนี่ยก็สามารถเดินยาวได้โดยที่ชิ้นงานไม่ทะลุเหมือนกันนะครับและในส่วนของรอยนูนด้านบนตรงนี้นะครับก็ถือว่ากำลังดีครับจะแตกต่างจากลวดขนาด 2.6 mm นะครับที่จะมีการซึมลึกของรอยเชื่อมมากเกินไปครับ และสำหรับชิ้นงานชิ้นสุดท้ายของเรานะครับก็จะเป็นของ ยาวาต้า FT51 นะครับขนาดลวดอยู่ที่ 1.6 mm ครับในส่วนของการต่อชนนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเหมือนกันครับแต่ว่าถ้าเราดูดีๆนะครับแนวด้านข้างของรอยเชื่อมเนี่ยก็จะแคบไปสักนิดนึงนะครับแล้วก็ในส่วนของการเดินยาวที่ไฟ 30-32 แอมป์นะครับก็สามารถเดินยาวได้โดยที่ชิ้นงานไม่ทะลุนะครับแต่สังเกตดีๆนะครับตัวแนวเชื่อมนะครับจะแคบมากๆครับน่าจะเกิดจากตัวลวดเชื่อมนะครับที่มีขนาดเพียงแค่ 1.6 mm นะครับทำให้ตัวบ่อหลอมเหลวเนี่ยเล็กลงตามไปด้วยนะครับ และในส่วนของรอยนูนด้านบนนะครับก็จะมีการนูนขึ้นมาอยู่มากพอสมควรครับแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้ครับ เดี๋ยวเรามาสรุปหลังจากที่ใช้งานลวดเชื่อมแต่ละขนาดกันนะครับอันนี้จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับตัวแรกจะเป็นขนาด 2.6 mm นะครับผมว่าตัวนี้จะเหมาะกับเหล็กที่มีความหนาตั้งแต่ 3 mm ขึ้นไปนะครับเพราะว่ามีแนวเชื่อมที่กว้างนะครับแล้วก็มีการซึมลึกที่ดีครับส่วนตัวที่2นะครับก็จะเป็นขนาด 2 mm ครับสำหรับตัวนี้นะครับผมว่าเหมาะกับการใช้งานกับเหล็กรูปพรรณที่มีความหนาประมาณสัก 1.2 mm นะครับหรือว่า 1.5 mm ขึ้นไปครับตัวนี้จะเหมาะมากๆนะครับเพราะว่าสามารถทำการแต้มติดได้ง่ายนะครับแล้วก็สามารถทำการเชื่อมได้โดยที่เหล็กเหล่านี้ไม่ทะลุครับและสำหรับในตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นขนาด 1.6 mm ครับสำหรับตัวนี้นะครับผมว่าเหมาะกับการเชื่อมเหล็กบางมากๆนะครับอย่างเช่นพวกตัวถังรถนะครับหรือว่าจะเป็นการเชื่อมท่อไอเสียต่างๆครับและสำหรับมือใหม่หัดเชื่อมนะครับผมไม่แนะนำลวดขนาด 1.6 mm นะครับเพราะว่ามีแนวเชื่อมที่แคบนะครับทำให้เราแต้มติดได้ยากนะครับแล้วก็ทำการเดินแนวได้ยากด้วยครับเราจะต้องใช้เทคนิคในการเดินแนวแบบสลับฟันปลานะครับคือการใส่ลวดไปมาแบบนี้นะครับ เราก็จะทำงานได้ยากนะครับเพราะว่าเราเป็นมือใหม่เนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำแบบนี้ได้นะครับในการเดินแนวตรงๆธรรมดาก็ว่ายากแล้วนะครับจะต้องมาสลับฟันปลาแบบนี้อีกยิ่งลำบากไปใหญ่นะครับและในส่วนของตัวลวดที่มีขนาดเพียง 1.6 mm นะครับทำให้การหลอมละลายเนี่ยเร็วมากๆนะครับเราจะต้องทำการเดินลวดให้ไวครับเติมลวดให้ทันครับไม่อย่างนั้นนะครับการเชื่อมของเราก็จะสะดุดครับแต่ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่มีประสบการณ์ในการเชื่อมอยู่บ้างนะครับก็สามารถที่จะเลือกตามไซส์ตามขนาดให้เหมาะกับงานที่เราจะ DIY ครับงานของเราก็จะออกมาดีนะครับทำให้เราสนุกกับการทำงานครับและที่สำคัญนะครับทำให้เรามีกำลังใจในการทำในชิ้นต่อไปด้วยครับ จริงๆแล้วการเชื่อมเหล็กบางให้ไม่ทะลุนะครับยังมีเทคนิคอีกเยอะแยะมากมายเลยครับแต่ถ้าเป็นมือใหม่หัดเชื่อมหรือว่าเป็นช่างเชื่อมในไซต์ของงาน DIY อย่างเรานะครับเพียงแค่เลือกอุปกรณ์หรือว่าวัสดุให้ถูกต้องกับงานที่เราจะ DIY นะครับเพียงเท่านี้ก็สามารถช่วยเราได้เยอะแล้วครับหากเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดปุ่มติดตามและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งกันไว้ครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ถ้าผมทำได้คุณก็ทำได้ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ